สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อาเซียนตะลึง กดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ
เมื่อม่านหมอกแห่งความเชื่อมั่นในลุ่มน้ำโขงเริ่มจางหาย และพรมแดนที่เคยเป็นประตูสู่โอกาส กลับกลายเป็นกำแพงแห่งปัญหา อะไรคือชนวนเหตุที่ทำให้นักลงทุนยักษ์ใหญ่ทั้งสิงคโปร์ ญี่ปุ่น และจีน ต่างหันหลังให้กับกัมพูชาอย่างไม่ไยดี ในวันนี้เรากำลังเห็นปรากฏการณ์ทุนเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนเศรษฐกิจอาเซียน เมื่อตัวเลขการลงทุนในไทยพุ่งทะยานสูงขึ้นถึง 72% ท่ามกลางวิกฤตความศรัทธาที่กัมพูชาต้องเผชิญ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังของสมรภูมิเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนทิศทาง และวิเคราะห์ว่าทำไมไทยถึงกลายเป็นเซฟเฮเว่นหรือท่าเรือที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเม็ดเงินมหาศาลจากทั่วโลก ในวันที่ความไว้วางใจมีค่ามากกว่าค่าแรงราคาถูก สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์โลกและเศรษฐกิจที่แหลมคมที่สุด ในนาทีนี้ไม่มีประเด็นใดที่จะร้อนแรงไปกว่าการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกัมพูชาที่เคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งแห่งการลงทุนด้วยฐานค่าแรงที่ต่ำจนน่าดึงดูด กลับต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย จนทำให้นักลงทุนต่างชาติต่างพากันถอนสมอ ภาพของเมืองที่เคยพลุกพล่านด้วยการก่อสร้าง และเม็ดเงินหมุนเวียนอย่างสีหนุวิลล์ วันนี้กลับกลายเป็นความเงียบเหงาที่สะท้อนถึงวิกฤตธรรมาภิบาลและความโปร่งใส ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยเรากลับกำลังยืนอยู่ในจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ท่ามกลางความขัดแย้งและการปิดด่านพรมแดนที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความเชื่อมั่นของกัมพูชา ไทยเรากลายเป็นจุดหมายปลายทางที่เงินทุนไหลเข้าอย่างไม่ขาดสาย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลพวงของความมั่นคงทางกฎหมาย โครงสร้างพื้นฐาน และนวัตกรรมที่ไทยได้บ่มเพาะไว้ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจเส้นทางของเม็ดเงินมหาศาลกว่า 2.7 แสนล้านบาท ที่ไหลเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงเพียง 10 เดือนแรกของปีนี้ เราจะไปดูกันว่าทำไมบริษัทชั้นนำจากสิงคโปร์ถึงยอมทุ่มเงินเกือบ 1 แสนล้าน หรือทำไมญี่ปุ่นและจีนถึงยังคงเชื่อมั่นในฐานการผลิตของไทยอย่างเหนียวแน่น ในวันที่ระเบียบเศรษฐกิจโลกกำลังถูกท้าทายด้วยปัญหาการเมืองระหว่างประเทศ และเฟกนิวส์ที่ทำลายความเชื่อถือรายวัน หากเราจะเริ่มย้อนกลับไปมองภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา กัมพูชาเคยเป็นดินแดนที่หอมหวานในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก ด้วยปัจจัยหลักอย่างเดียวคือ ค่าแรงที่ถูก ซึ่งเป็นแม่เหล็กดึงดูดอุตสาหกรรมที่เน้นแรงงานเป็นหลัก ให้เข้าไปตั้งฐานการผลิตอย่างมหาศาล แต่ว่าเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนฐานของค่าแรงราคาถูกเพียงอย่างเดียวนั้น เปราะบางกว่าที่คิด เมื่อกัมพูชาเริ่มมีปัญหากระทบกระทั่งกับประเทศไทย จนนำไปสู่เหตุการณ์ปิดด่านพรมแดน ความเปราะบางนั้นก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างลามเลีย การปิดด่านไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการขนส่งที่หยุดชะงัก แต่มันคือการปิดกั้นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้ความจริงปรากฏว่ากัมพูชาอาจไม่ใช่อันดับต้นๆ ของประเทศที่น่าลงทุนอีกต่อไปในระยะยาว สิ่งที่น่ากังวลที่สุด และเป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มหยี หรือถอยห่างจากกัมพูชา คือเรื่องของความน่าเชื่อถือ ในโลกธุรกิจสมัยใหม่ เม็ดเงินจะไหลไปยังที่ที่มีความโปร่งใส และมีระบบกฎหมายที่พึ่งพาได้ แต่กัมพูชากลับประสบปัญหาเรื่องการสร้างเฟกนิวส์และข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือรายวัน ซึ่งเป็นตัวบ่อนทำลายความเชื่อมั่นอย่างรุนแรง นักลงทุนไม่ได้กังวลแค่เรื่องกำไร แต่เขากังวลเรื่องธรรมาภิบาลและความไม่ชัดเจนในระบบกฎหมาย ซึ่งทำให้ความมั่นใจในการวางแผนการลงทุนระยะยาวพังทลายลง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุด คือการที่เกาหลีใต้ตัดสินใจถอนตัว และปิดโรงงานในกัมพูชา โดยมีสาเหตุมาจากปัญหาภายในที่สะสมมานาน สิ่งนี้คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงที่บอกว่า หากพื้นฐานการเมืองและสังคมไม่เอื้อต่อความโปร่งใส ต่อให้ค่าแรงจะถูกแค่ไหน ก็ไม่อาจรักษาเงินทุนเอาไว้ได้ เมื่อเราหันมามองที่ประเทศไทยในช่วงเวลาเดียวกัน ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยตัวเลขที่น่าตกใจและน่าตื่นเต้นไปพร้อมกัน ในช่วง 10 เดือนแรกของปี 2567 นี้ มีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาประกอบธุรกิจในไทยรวมถึง 869 ราย พร้อมเม็ดเงินลงทุนรวมสูงถึง 276,736 ล้านบาท ซึ่งหากเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว พบว่ามูลค่าการลงทุนเพิ่มขึ้นถึง 72% หรือคิดเป็นเงินที่เพิ่มขึ้นกว่า 1.15 ล้านบาทเลยทีเดียว นี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า
เมื่อเกิดความปั่นป่วนในประเทศเพื่อนบ้าน ไทยคือประเทศที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการโยกย้ายเงินทุนเหล่านี้ ความน่าสนใจอยู่ที่สิงคโปร์ ซึ่งครองแชมป์อันดับหนึ่งที่ทุ่มเงินลงในไทยสูงสุด มูลค่ากว่า 92,318 ล้านบาท ตามมาด้วยญี่ปุ่นที่ 78,285 ล้านบาท และจีนที่ 25,404 ล้านบาท ข้อมูลนี้บอกเราว่าไม่ใช่แค่พี่ใหญ่ในภูมิภาค แต่รวมถึงมหาอำนาจทางเศรษฐกิจระดับโลก ต่างมองเห็นความพร้อมของไทย ในการรองรับอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น ตั้งแต่การแปรรูปไม้ พัฒนาซอฟต์แวร์ บริการไอที ไปจนถึงการรับจ้างผลิตชิ้นส่วนเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างสายสวนหัวใจ สิ่งเหล่านี้คือดัชนีชี้วัดว่า ไทยไม่ได้สู้ด้วยค่าแรง แต่เราสู้ด้วยทักษะและระบบนิเวศทางธุรกิจที่ก้าวหน้ากว่า เจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการลงทุนแต่ละประเทศ เราจะเห็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับ สิงคโปร์ไม่ได้แค่มาตั้งโรงงานทั่วไป แต่เน้นไปที่การพัฒนาซอฟต์แวร์ และบริการด้านไอที รวมถึงการติดตั้งและซ่อมแซมเครื่องจักร ในขณะที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่ยาวนานของไทย ยังคงเน้นย้ำความแข็งแกร่งในด้านวิศวกรรมและเทคนิคยานยนต์ มีการนำเทคโนโลยีเทเลเมทรีมาใช้ในการติดตามรถยนต์ และยังขยายตัวไปสู่ผลิตภัณฑ์แม่และเด็ก รวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์ที่ซับซ้อน สำหรับนักลงทุนจีนเองก็น่าสนใจไม่แพ้กัน นอกจากอุตสาหกรรมแปรรูปไม้แล้ว พวกเขายังเน้นการพัฒนาซอฟต์แวร์ตามสั่ง และการทดสอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ ที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษคือ สหรัฐอเมริกาและฮ่องกง ที่ยังคงรักษาฐานการลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง โดยสหรัฐเน้นไปที่ธุรกิจโฆษณา การวิจัยสูตรผลิตภัณฑ์จากผักผลไม้ และแพลตฟอร์มดิจิทัล ขณะที่ฮ่องกงร่วมลงทุนในการขุดเจาะปิโตรเลียมในอ่าวไทย ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนว่าประเทศไทยมีทางเลือกของอุตสาหกรรมที่หลากหลายมาก และที่สำคัญที่สุดคือ นักลงทุนกว่า 49% เลือกที่จะลงทุนผ่านช่องทาง BOI หรือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งมีมูลค่าเงินลงทุนสูงถึง 76% ของเงินลงทุนทั้งหมด นี่คือชัยชนะของการวางนโยบายที่เน้นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ทั้งเทคโนโลยีขั้นสูง ดิจิทัล AI ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV และพลังงานสะอาด ความสำเร็จในการดึงดูดเงินทุนครั้งนี้ส่วนหนึ่ง มาจากพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่าง EEC หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งมีนักลงทุนสนใจเข้าไปลงทุนถึง 253 ราย คิดเป็น 29% ของการลงทุนทั้งหมด สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า นโยบายการดึงดูดนักลงทุนเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายทางเศรษฐกิจของรัฐบาล ยังคงเดินหน้าอย่างได้ผลและแข็งแกร่ง ในขณะที่กัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะเมืองหลวง และเมืองเศรษฐกิจที่เงียบเหงา จากการถอนตัวของทุนจีนและเกาหลี ประเทศไทยกลับกำลังยกระดับตัวเองไปสู่การเป็นศูนย์กลางข้อมูล หรือ Data Center และการผลิตที่ใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาขับเคลื่อน หากจะสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสมรภูมิเศรษฐกิจครั้งนี้ เราสามารถมองเห็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งระหว่างไทยและกัมพูชา ในขณะที่กัมพูชากำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือจากปัญหาธรรมาภิบาล และความไม่โปร่งใสในระบบกฎหมาย จนทำให้แม้แต่นักลงทุนจีนในสีหนุวิลล์ยังเริ่มถอนตัว ประเทศไทยกลับใช้โอกาสนี้ในการแสดงศักยภาพของระบบนิเวศทางธุรกิจที่มีความเสถียรมากกว่า ตัวเลขการเติบโต 72% ของเม็ดเงินลงทุนต่างชาติ คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ในโลกของการทำธุรกิจ ความเชื่อมั่น หรือ trust คือสกุลเงินที่มีค่าที่สุด เราได้เห็นการเคลื่อนย้ายของทุนจากอุตสาหกรรมที่เน้นแรงงานราคาถูกในกัมพูชา สู่การลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูงในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นจากสิงคโปร์ ญี่ปุ่น หรือจีน ทุกชาติล้วนมองหาความยั่งยืนและความมั่นคง บทเรียนจากการปิดด่านพรมแดน และการถอนตัวของโรงงานเกาหลีใต้ในกัมพูชา สอนให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีเสถียรภาพ เป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตทางเศรษฐกิจ และสำหรับประเทศไทย ก้าวต่อไปคือการรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ ด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมอนาคตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราไม่เพียงแต่เป็นที่พักพิงของเงินทุนที่หนีมาจากปัญหาเท่านั้น แต่เป็นบ้านหลังที่มั่นคงสำหรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับโลกอย่างแท้จริง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ไม่ได้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรง ในเชิงการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจระดับมหภาค การที่นักลงทุนย้ายบ่านจากกัมพูชามาไทย ยังสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain reconfiguration ในระดับภูมิภาค ซึ่งนักลงทุนต้องการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาประเทศที่ไม่มีความชัดเจนด้านนโยบาย โดยมุ่งเน้นไปที่ประเทศที่มีความพร้อมทางด้านสาธารณูปโภค และทักษะแรงงานที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด ในกรณีของไทยและพื้นที่ EEC